แกงเมื่อเช้านี่มาแล้ว
ไปเก็บที่ไหนมา
ภาษามาให้
อืม
มันจะขึ้นไม่กินข้าวบุ กินยังไง
อืมตอนนั้นน่ะกินกับทุเรียน
มันบอกกินข้าวกับทุเรียนบอก
มันรู้จักเหนื่อยเลยบอก ลูกชายจะบ่เห็นเลย
เออ
ไปบวชแล้วล่ะ
ไปบวชแล้วละ
อืม
ข้างเธอก็มันเมื่อบำเยี่ยมน่ะวะยันเมื่อหัดไอ้นี่เธอยา
อืม
น้ำคำว่าหลังข้าวโห
อืม
ยันลุงมันโห
ดูไลฟ์สดไปดูไลฟ์สดเขา บอกเดี๋ยวแม่ราตรีจะเซอร์ไพรส์ลูกบ่าวมืดนะ
อ๋อ
อืม
บอกแต่มือจะไปแล้ว
กลับไป
อืม วันที่ขึ้นไลฟ์สดพร้อมกันนะ
อืม
อืม
นี่หลังข้าวเรื่องเงียบผ่า
อ่า
กับหลังข้าวโห
เบิดมือเลยบ่ มันเป็นหนังมัน
ก็เลยไป ก็คงจะเหนื่อยแล้วไปนอนแล้ว เหนื่อยแล้ว เปียก
โอ้ยคะแนนเราไปนอน
อืม
ถ้าเราไปนอนแล้วความรู้ เขาก็เราบ่ไปเฮ็ด
อืม
เดี๋ยวพาไปเฮ็ด เรื่องข้าวหลังข้าวก็ มันลังเพลือเสียบุกเป็นมันโหแต่ว่าหลังข้าวโหแบบนี้ พอมันยังข้าว
เออลุงก็อยู่นั่นเนาะ
อืม
อืม
ไปอยู่น้ำเหลืองเนาะ
อืม
ใส่มาพริกหลายก็ย่านเผ็ดเพราะว่าเผ็ดจ้ะ
กินแบบเป็น
แซ่บแล้ว
อืม อันนั้นที่อยากเก็บมายังไม่กิน อยากไปเก็บ เขาพากันเก็บกันแต่เราไม่ยืนดูเฉย
อืม พัด พัดแซ่บอยู่
อืม ไม่ต้องกินหรอก จะเทศ
มันเป็นที่พักกันถิ่นเนาะ
ภาษาเราอุตส่าห์ไปลอยน้ำมา
อืม
เที่ยง
ไปลอยน้ำพริกรถเราอ่ะแล้วลงไปเอาเพิ่ม
อือหือ อืม อืม
ตำกุ้งค่อยเละหมด
น้อยแกะไหมปอกทุเรียนเละบอก
ฮะ
เละบอกหรือลูกหนึ่ง
ไม่เละ
เออ เหมือนลูกแรกบอก
ซ้ำเดียวก็นวดถ้าเดี๋ยวก็ถ้าพารู้เรื่องซ้ำเดียว
อืม
กิน
กินอ่อนใจ
อ่อนใจจะได้กิน เอ้ยแล้วเราไม่เป็นเอ้ยแล้วเราก็ไม่เป็น คิดจน8 นาทีแล้วก็ยังไม่ได้ผ่าไม่ได้อยู่
ให้เป็นคนผ่า
น้ำมนต์ผ่าที่แรกน้ำผ่าก็ผ่าไม่ได้ ย่าไปผ่า
อืม
เอ้แบบนี้ไปเอ้แบบนี้มันนี่มันเป็นซีกแล้วมันว่า ที่ว่ามีดมีฮาวฟ้ามีฮาวบาทเนี่ย
อืม
จนว่าอัน
นี่มันได
ไปเอ๊ะ ไปเอ๊ะไข่มายังจะมาผ่าอีกแล้วโปกโปกมัน
อืม
มุ่นเกียงไข่ น้ำมันเกียงไข่ แต่ก็ไปผ่าอีก
ลุงมันกินแล้วเนาะ
ถ้าไม่ได้ขายมันก็ตู้เย็น เมื่อคืนเราซื้อแกงเขียวหวานมานะลุงนะเห็นอยู่รถโวยฮะ
อืม
แกงเขียวหวานแล้วก็ม่วนก็มันก็กินแกงไข่มัน
อืม
แกงไข่มันแล้วก็ ข้าวเจ้าเขาค่อยได้กินข้าวเจ้านะ กินข้าวเจ้าไม่โหไม่หลาข้าวเจ้าไม่เอามาให้หมา
ย่าก็อยู่บอก
ตอนเรามาเอามาแล้ว เอามา เรามาแต่หัวแรกนี่โอ้มันไม่ใช่นะเขา2 ทุ่ม 3เรามา
ใส่เสื้อผ้าซะ คนที่เจ้าพูดถึง ไปดูไลฟ์สดป้าแถวบ้านนะ เขาขึ้นไปนั่งรถ เออ เออเรานั่งขับเป็นยังไงเออแล้วก็เขาดึง แล้วเขาก็ทำเออคอยดูไปคอยทำไปย่าชีก็ไม่ได้ดูอ๋อ
เหรอ เหรอ เหรอ
อ๋อไลฟ์ชนกันเออลืมไปเพราะว่าคอยไปดูช่องย่าชีเลย
ไลฟ์ส่งกันกับก้อย
เออคอยไปดูช่องย่าชีเลย
เขาบอกว่า มาจากช่องป้าไทยบ้านคนหนึ่งเขาจะบอกแบบนี้
เออเออ
แล้วแกเข้าไปได้ไหม
เขาบอก เขาลองขึ้นเฉย
บ่ได้สตาร์ทรถบ่
ๆเราได้สตาร์ท
โอ้ย
สตาร์ทก็ไปชนห้างหมดเลย
หมอ
อืม
นึกว่าเราไปเฮียนแล้ว
ทีนี้แกก็บอกว่า เกียร์ใส่ไงเนาะเกียร์ใส่ไง FC
คนเดียวบ่
เออเขาก็ไลฟ์สดด้วยเขาก็ขึ้นไปบนรถ
อืม
แล้วก็ทำงี้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วยังไงแก
เออ
FC
เออ แต่ว่าค่อยว่า ค่อยว่าระบบเห็นเจ้าขับรถเป็นค่อยว่าเจ้าเก่งที่สุด ค่อยไอ้ลองแล้วรถลูกค่อยนะค่อยขึ้นไปแล้วสั่นแบบว่า
FC FC ท่านนั้นบอกว่าอ้าวป้าแต่บ้านขับเองเลย ทีนี้
อืม
พอพูดถึงตอนที่ FC เกียร์เขาใส่ยังไงคะอ้าวคอยนึกว่าแต่เจ้าขับเป็น FC นั่นก็ตลกกัน
เออ ไอ้แบบ คือรถอันคือรถแบบเก่งคือของอันนั้นใครยุสตาร์แล้วเย่ไปเลยนะปุ๊
รถไอ้เสือนะบ่
พี่รัก
เออ
พี่รักบอกว่า มันไม่ใช่เหมือนเกียร์ออโต
ถ้ามันเข้าเกียร์เนี่ยมันยาก
้ พี่รักเขาก็พิมพ์ว่าป้าไทยบ้านเกียร์แบบนี้มันต้องใส่เกียร์อย่างนี้อย่างนี้ต้องรอรอบเครื่องมัน
เออ อืม
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้น่ะเร่งคันเร่งอย่างเดียว
เออมันจะง่ายอยู่
มันจะง่ายกว่าเขาอย่างนี้ แกก็บอกว่าเสียดายตอนตาอ่อนยังมีชีวิตอยู่นะไม่ได้หัดขับ พอเขาจากไปไม่คิดว่าเขาจะจากไปเร็วขนาดนี้
เออใช่
แกก็เลยไม่ได้หัดขับ
บอกคือตาอ่อนว่าได้ตาอ่อนตาอ่อนมาเดี๋ยวนี้ตาอ่อนทำให้ตาอ่อนทำให้
อืม โอ้ย อ่ะ
ฝนตกดีแท้
พาเลยจะได้นั่นแหละอยู่ในเฟรมอ่ะ แค่เย็นๆอร่อย แกบอกมันเด้อฟักทองพากันไปเก็บกินว่างี้ โทรไปกำลังนั่งไกวเปลพูดเนาะ
เลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาหลานบ่ เอาหลานบ่
เออ
เอาหลานพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียก
เออกันแนวนั้นละเฮาเมื่อยกันละเอาหลาน
อืม อืม
มือพักผ่อนเนาะ
อืม
อยากไปพักผ่อน
แกบอกว่า เมื่อไรจะกลับ
อืม มันไม่รู้
เหมือนกัน
เล็กแม่ก็ละ
ต้องถามลุงป้าก่อน
เออ
ได้ข่าวว่า3 เดือน <laughs> หัวเราะอย่างเงี้ย จำตายไง ได้ข่าวว่า3 เดือนนะ
ตับอะไรเนี่ยนะมาทุเรียนมาขึ้นหน่อยซ้ำนั่นนี่แล้ว
เออเดี๋ยวลุ
เออก็แบบนี้ละมีได้เลยกันเลย
งจะเอามอเตอร์ไซค์ไปให้ <laughs> เอามาทำไม เดี๋ยวไปเอายาเดี๋ยวไป ให้คอยขึ้นรถโดยสารไปเออขึ้นรถโดยสารได้จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
เครื่องบ่
<laughs>
อืม
โอ้เหลืองสวยเนาะ โอ้โห
ได้แล้วละมั้ง
น่ากินมากเลยอ่ะ
ลุงก็หยอกลุงหยอกแกก็ได้
แกบอกว่า
โอ้
เฮ้ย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 
ย
อุ้ยคืองามแท้ FC โอ้ลืมไปว่าเราต้องไปตัดเสียง
อ่ะ อ้าวใครจะเอาฝั่งไหนนี่มันมีอาดนี่
อืม
โอ้ยป่านผ้ามาทุเรศเด้
เออ
อ่ะ เอาเลยเด้อบัดนี้ป้ามันแน่นอน
อืม
อ่ะ
เออ โอ้โหมันก็เยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
มันก็ใหญ่พอๆกันเลยปุ๊ เอออ่ะอันนี้แหละ เออค่อยไปพูด อ่ะกินเด้อนี่อิ่มแล้ว
อ่ะ เอาอันเป็น พัดเสื้อไข่ปุ๊แซ่บแซ่บ
โอ้โหน่ากินมากเลย
ไปที่บ้านละพัด ผัดใส่ไข่
ไปเบิ่งสักนาทีแล้ว10 กว่าเอา ตัดทอนทั้งหน้าออก
มา14 นาที
เอาเลย